ไหลมักมีตัวเสมอ <laughs> ลองดูครับ นี่ไงปลาช่อนขึ้นน้ำแล้วตัว อ้าว เอาดูดิ ไอ้เวน กัดลูกปลาชา กัดลูกปลาให้ฝังนี่นะ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย เอ้าอะไรวะเฮ้ยไอ้เหยื่อเอ้าเหยื่อตัวนี้นี่ เป็นยังไง ดื้อจริงๆขยับ นี่โดน ตัวแค่นี้เหรอ เฮ้ย ช่อนน้ำไหล ช่อนน้ำไหล โอ้ตัวแค่นี้ยังเต็มปากเลยครับผม นี่ ยักษ์ยางครับ ฝากไว้ด้วยครับผม กว่าจะหาปลาเจอแต่ละตัวปวดหัวเลย โอ้ หน้านี้เริ่มน้ำมันเริ่มแบบเริ่มจะเต็มที่แล้วครับก็ มันก็เลยปลามันก็เลยแบบกระจายไปทั่วเลยมันไม่รวมกันอยู่นาเดียวก็ดักตีตามช่องน้ำไหลครับไหลสองฟากเลยโอเคครับผมสุดยอดมากครับยักษ์ยาง